แต่ผมไม่เคยลงไปทีมีแต่รถวิ่งไปรถเขาก็ไปเองนะ
มันไม่ยากหรอก ทางเขานั่นก็ได้เขาดูจัก
จับ จี พี เอส เนี่ยเป็นก็เด็กน้อยเลยนะ
อืมไม่เป็นก็ เดาแต่ก็ถูกหรอก
ร้านไหนร้านตาพญาเนี่ยกันไหนนะ
ตาพญานี่แหละว่าลูกนี่นะตาอะไรนี่นะที่ทางขึ้นมอนี่นะ
ข้าวเช้าเหรอ
ใช่
ตาพญาตาพญา
บินมันอยู่
ซื้อมาจากไหนนี่
ตำบลไหนมาดูดูบินมัน
จากร้านค้าแถวบ้าน
เนี่ย นึกว่าเซเว่นแถวเซเว่น
อาหารอะไรมันกินนั่นแหละ
กินไม่เลือก
ใครจะเป็นลูกใครจะเป็นลูกเขยนะเบื่อรุ่นมันจะไม่ค่อยมันไม่ค่อยกินข้าวไง
อืม
มันกินนี่แหละ
ถึงว่าได้ตัวหน่อย ตัวหน่อยไหม มีคนคอมเมนต์บอกอุ้ยทำไมเหมือนเด็กเลย
เอาละ
ก็ไรนี่ <laughs> พูดไป
ไม่งั้นจะเล่ากันนี่ไปช่วยงานบ้านโคกเขา ครับปิกอัพส่งแม่ไปไปถึงไปนั่งโต๊ะคอย
เออ
บอกมันได้คู่หนึ่งมันเริ่มมีแล้วนะ
อ่าเจ้าภาพอ่า แม่ครัวอยู่แถวนั้นแหละเขาก็ไล่ออกจากโต๊ะก็บอกลุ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 กจะเอาโต๊ะไปต้อนรับแขกป่ะ
อืม อืม
โอ้ยน้องนุ่นเลยไม่ไหวเลยเอาน้องนุ่นไปนี่
บ้านโคกกวด ตำบล
มันก็กดตรงไหน
ใช่
เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปเกี่ยวข้าวนะ
แล้วนี่เลย
ใช่ค่ะ
นี่เอาเอาไอ้นั่นเอาหมวกไปให้คลุมไม่คลุม
อุ้ยขนาดอ่ะหายใจไม่ออกทำไงดี
อืม
ต้องมีแล้ว
เหมือนกันแม่ทำงานกับพ่อนี่ยิ่งแต่ไม่ใส่ได้ดีนะใส่จะเป็นคนที่ว่า
พ่อแม่ลูกครับอยู่พร้อมหน้า
ทำงานไม่ไม่ค่อยจะคุ้มหนาคุ้มมันอึดอัดน่ะ
ผม
ถุงมือถุงเท้าเห็นไหมจะไม่ค่อยใส่กันเลย
ถ้าหอนาปุ๊บถ้าเหือเปียกปุ๊บผมจะหายใจไม่ได้เลย
อืม
รู้ <laughs> ใจยังไม่ออก
ใช่
หายใจไม่ได้เลย
ทำอ่างแต่ก็มา
วันนี้ปลูกมันด้วย
ปลูกมันจ้ะสิบห้าไร่
สิบห้าไร่ โอ้ ไม่มีที่จะเก็บเงินแล้วเนี่ย
นั่งกำลังกินสำลักน้ำเลยผม
<laughs>
นี่เดี๋ยว
เหรอสำลักทำไม
ครับไปให้แล้วนี่
โอ้ไม่มีเงินจะเก็บโอ้ปาดเหงื่อ นู่นแน่คันนู่นยังไม่หมดเลยพี่
จ่ายเขายังไงอ้าวไอ้ปานเจริญน่ะ
ปันจะเดินน่ะซื้อเงินสดแต่ว่าถ้าแกไปซื้อให้ก่อนไง
เออ อ๋อก็คือ
คือคือห้าล้านนี่เงินสดอะ
อืม
แต่เราค่อยมาผ่อนบ้านทีหลังไง้
โอ
สดร้านผ่อนบ้านนะเข้าใจไหมเซวุฒ
เดี๋ยวนี่แหละเป็นคนหาช่วยนี่
ใช่จะบอกน้องนุ่นแม่ตอนน้องนุ่นมันฮัดแต่แรกเนี่ยมันก็จะเก่งแล้วที่นี่ปีนี้มันเรียนไลน์ไงก็เลยว่าวางกันเลยว่าเออ
อืม
รถไถพอครับรถไถเริ่มเก่งกันเดียวว่านั่นซิบได้ไปที่ ช่างเอี่ยวเขามาน่ะน้องนุ่นไปไถเออก็ได้ไปปลูกให้ที่ขึ้นมาน่ะ
อืม แล้วไอ้รถไถมันใส่เกียร์ถอยได้ยัง
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
หึ ได้แล้วบ่
แต่ว่ามันรุดเป็นบางคัน
อ่ะ ต้นมันเหลือหลายเท่าไหร่
เนี่ย
พี่เยารู้ไหมพี่เยาเอาอะไรมัดเอาไอ้ยางในรถน่ะไปมัดให้แล้วก็ดึง
อืม ดึงขึ้น อืม
ใช่แต่ไอ
อันนี้พักก่อนพักเบรก
ไอ้ล็อก ไอ้ล็อกที่เราเกี่ยวเอ้ยไอ้ปลูกอยู่นั่นเต็มพอดีใช่ไหม
ก็มากินข้าว ข้าวเช้า
พี่พูดไรทดหรือว่าอัดวิดีโอ
เออฉันจะนำใครว่าไปเอาต้นมันวะ
ทำคลิป
อ๋อ ไม่คิดว่าอะไรทด
ให้ก็
ไม่ได้ไลฟ์
มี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 ถ้าน่าถ้าไปเอามาก็ประมาณสักสัก สักห้าพันน่ะจะเต็มนั่นน่ะนิ่มถ้าเองไปเอานะเนาะ
นี่ก็เท่าแก่น้อยครับ ชายน้อย
ใช่อย่างงั้นนะนิ่มเอาเป็นว่าปลูกปลูกริมริมทางก่อนเนาะ
โอ้เมื่อกี้เปียวเกลียวแป๊บเดียวได้อุ้มหนึ่งเนาะ กี่รอบ
ไม่กี่รอบเองนะ
เออเออยังไงก็ได้เนาะยังไงก็ได้เนาะพรุ่งนี้ค่อยมาต่อเนาะ
วิ่งยาวเนาะวิ่งยาวไปนู่นเนาะ
วิ่งยาวน่าจะได้ประมาณสองรอบมั้ง
อืม
จ้า
สองรอบ วิ่งนี้รอบอ่าวิ่งนี้รอบนึง ก็วิ่งยาวแค่นั้นเองได้แล้วอุ้มหนึ่ง
เออเออโอเคโอเคกันจะได้ไม่ต้องยากเราก็จะได้
รอบเดียวนี่ วิ่งยาวรอบเดียวเอง
ไอ้
พรุ่งนี้ก็ค่อย
ได้อุ้มเลย
พรุ่ง
ชายชายน้อยบอกจักรภพนี่ประหยัดน้ำมัน
ใช่ถ้างั้นพรุ่งนี้เองเขา
ติดติดโบเพิ่มประหยัดน้ำมันเหรอ
งั้นพรุ่งนี้เขาไปตัดต้นมันเลยมั้ยล่ะฉันไปขนต้นมันมาแล้วนิ่มไปตัดต้น
ประหยัดกว่าเดิม
อืม โบคู่เพิ่มแรงอีกเท่าไหร่
ก็น่า
ก็วันถัดไปไง
จะได้มาอีกสักสามสิบ
เนี่ย
สามสิบม้า
เนี่ย
ใช่
อ่าอ่าอ่าวัน
ตอนแรกโบเดียวนี่สองหกแล้ว
วันอังคารก็ได้เนาะ
ใช่ไหม
จ้าจ้าเดี๋ยวมาเล่นเอ่อเดี๋ยวให้มันให้ได้เกี่ยวข่าว
เพิ่มมาอีกสามสิบ สองเก้า
แปดสองเก้าประมาณนั้น
วันนี้ไปก่อนพรุ่งนี้เราค่อยว่ากัน ไอ้ล็อกไหนล็อกล็อกที่เราเราจงไว้น่ะใช่ไหม
เสิร์ฟน้ำเนี่ย นี่ครับ เป็นพนักงานเสิร์ฟน้ำ
เออเราอยาก เออเอออย่างงั้น
นี่กินนี่
นั่นเนี่ยนั่นงั้นยังไงก็ได้ถอน
คิดถึง
อร่อยอร่อย
ให้มันแล้วเลยก็ได้
คิดถึง
อยู่นะพี่
ถ้าต้นมันที่เราตัดเอาไว้แล้วแล้วเอามาให้ให้อาจารย์แกปลูกก่อนเลยก็ได้เนาะเราไปขนต้นมันมาทีเดียวเราก็ปลูกล็อกนั่นเดี๋ยวปลูกล็อกนี้ได้เลยเนาะ
เบเกอรี่ ถุงมือก็ไม่สวมดูครับ
ว่าอยู่เสียงอะไรคูโบต้า
เนาะ
คูต้าเกี่ยวตรงนี้ป่ะ
ไม่เคย
อืมนั่นไงนั่นไง
อ๋อผม
เสียงมาจากไหน
ได้อยู่
ไม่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 ตอนนี้ถ้าไปเอาได้ตอนนี้ก็จะใช้รถไถไปไปไป
ได้ยินอยู่นึกว่า เสียงรถไถไหม
พี่เอาน้ำมีไหมหนูด้วยให้
ใส่มาไง
พอแล้วพอแล้วจ้ะ
นั่นแหละเอางั้นเอาเป็นว่าของช่างโรงที่เราซิปไร่นี่ เราไปถอนแล้วเราเอาต้นมันที่เราไปตัดไปหมื่นหมื่นแปดนะเอามาปลูกของสวนช่างโรงก็ สวนที่ปลูกวันนี้โอเคพอดีเราเราไปตัดใหม่มาใส่ล็อกสิบห้าไร่เนาะ
เอ็งเดินไปนู่นมันน่าจะเปิดนานสิป่ะ
ไป
เพราะว่าอันนั้นนี่ก็พอปลูกพอดี
ไป ไปที่รถเกี่ยวกัน
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าหนูยังขับไม่ค่อยเก่งอะไรเวลาถอยหลังหนูยังติดคัดอยู่แต่ว่าเดินหน้าหนูพอคล่องแล้วนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เอ้าวันนั้นเห็นขับรถตีดินเนี่ย
ตีดินฮัดพี่แต่ว่ารถตีดินยังขับยากเลยพี่
นี่
ใช่จ้ะ ขับยากกว่ารถเกี่ยวอีกหนูไปลองแล้ว
เอา อุ้ยไปทางนี้เลยนะ
เอ้าไปทางนี้แล้วตรงได้
ไปทางนู่นไปทางนู่นไป
รถเกี่ยวมันเวลา control มันอันนี้ใช่ไหมพี่มันดึงแค่นี้ใช่ไหมแต่รถ
อืม
รถตีดินมันต้องดึงขาดนี้ ไม่ชอบอ่ะมันมันขับยากกว่ารถเกี่ยวอีก
หมายถึงว่า control มันแข็งกว่าใช่ไหม
รู้ว่าของรถเกี่ยวแข็งแต่ว่ามันมันมันเวลาถ้านิดเดียวมันจะเกาะไปใช่ไหม
รถตีดินอ่ะ มัน เออรถรถเกี่ยวมันแตะนิดเดียวมันก็ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า รถตีดินอ่ะมันต้อง แยกไปเยอะอยู่นะพี่ประมาณคืบหนึ่ง
โอ้ ต้องคนมือใหญ่ๆ อู้แถวนี้ทำนาปรังเยอะเนาะ
ใช่พี่แต่ว่า มันก็มีแค่ไม่กี่เจ้า
อันนี้ของนุ่นตรงนี้กี่ไร่อะ
น่าประมาณจะยี่สิบได้เหรอพี่แค่สองล็อกนี่ล็อกนี่ไปยาวนู่น
ยี่สิบ
แต่ว่ามันจะมีอีกหน้าหนึ่งทางนู้น
อู้ อันนี้นี่กล้าลงมาไหมเนี่ยตรงนี้
ตรงไหนพี่
เนี่ย
มันไม่ติดหรอกมันไม่เคยติดนะ
นะ
ใช่จ้ะ แต่ว่า แต่ว่า <laughs> แต่ว่าหนูก็ไม่กล้าหรอกถ้าเกิดเป็นหนูนะ
ไว้ดู ดูรองเท้าไหม ได้ผูกเชือกไหมนั่นน่ะ
รองเท้าของแม่
รองเท้าแม่
<laughs> ใช่
วัยรุ่นเถอะวะ
<laughs> นางไม่มีรองเท้าแบบใบนางไม่ได้เอามาจากสารคามจ้ะนางก็เลยใส่รองเท้าแม่มา
เมื่อไหร่จะไปอยู่สารคามอีกอะ
สิ้นเดือนนี่จ้ะแล้วนางก็จะกลับสารคามแล้ว
อ๋อสิ้นเดือนนี้จะกลับสารคามแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเปิดเรียนวันที่สิบสี่
อยู่ในสารคามเลยนะ
ใช่จ้ะ
อยู่แถวไหน
เออราชภัฏจ้ะ
พักอยู่ในราชภัฏเลย
เออ ตรงริมคลองอ่ะจ้ะ แถวแถวริมคลองแต่ว่าห่างจากราชภัฏ ประมาณสองโล
อืม อยู่กับใครที่นู่นนะ
เออมันจะมีเพื่อนอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าในห้องนั่งอยู่หอคนเดียวแต่ว่าห้องข้างๆจะเป็นห้องเพื่อน
อืม อ๋อ อ๋อนี่คือจะเปิดเทอมเป็นทางการแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ แต่ว่าต้องขอบคุณโควิดด้วยเพราะว่าทำให้นั่งเป็นทุกอย่างเลยตอนนี้
นี่ <laughs> ที่ขอบคุณโควิดอีก
<laughs> ปีหนึ่งนั่งไปเรียน ที่โมใช่ไหมจ๊ะนั่งเรียนอยู่อะไรอยู่บ้างแม่แท้ทำทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ใช่หรอกนั่งแค่อยากลอง
อ๋อนางก็อยากลอง
ใช่ แล้วก็อยากขับเป็นเลยเพราะว่าอีกสองปีเผื่อมันมีที่ไปจะได้มาอาศัยบ้านที่
อุ้ยมาอยู่ทำไร่ทำนานี่แล้วมันทำได้ตลอด
ใช่ มันได้ตังค์เยอะเลยด้วยพี่มันจะดี
เนอะ
ใช่จ้ะ
นี่ยังขายข้าวรอบนี้ได้หลายตังค์เลยนะเนี่ย
แต่ว่า ใช้นี้หมด
ใช้หนี้หมด
<laughs>
เอ้า
เหลือใส่เลย
คนเรามีหนี้ตัวมันดิ้นรนนะเนาะ
ใช่จ้ะ
ถ้าคนเราไม่มีหนี้ไม่ค่อยดิ้นรนเท่าไหร่เนาะ
ถูกต้อง
<laughs> แต่อย่ามีดีกว่านะเชื่อผม
เดี๋ยวมันกี่ตายก่อนหมดมี
คนเราก็อยากมีกันทุกคนแหละ
<laughs> อดทนไปเดี๋ยวก็หมดเอง
อู้รอบนี้เดินไกลเลย
ใช่พี่ใช่
เดินตากแดดร้อนๆเลยพี่น้อง
เนี่ยมันรู้ว่าอันนี้มันก็เกี่ยวได้เลย
หืม
แล้วฟังเนี่ย
เนี่ย
ใช่
เขียวอยู่เลย
เกี่ยวนี่รู้ว่ามันแดงกว่าฝั่งนี้
วันนี้ถ้าทำทางดีๆรถกระบะเข้ามาถึงนี่เลยเนี่ย
พ่อเคยขับเขาเมื่อกี้
นี่
นี่เลยพี่แต่หลังๆมาใหม่เลย
เนี่ยเอารถไถมาปรับหน่อยนี่แจ๋วเลยเนี่ย
มีคนถามหา
โอ้กำลังมาตัวนั่นน่ะ
พี่ถึงไหนแล้วจ้ะ โอเค ยังยังกำลังขี่ไปขึ้นภาพนี้พี่แต่ว่ายังเหลือให้พี่ถ่ายเยอะอยู่
เพิ่งเกี่ยวได้ไม่กี่ไร่เอง เพิ่งเกี่ยวได้ไร่เดียวเอง ฮะ
ไปกับใคร
มาคนเดียว
อ่าไปจีบสาวแน่นอนเลยก็
เย้ จีบสาวนะ
โอเคจ้ะพี่ขับรถไป
มามา ถึงไหนแล้ว
ปักหมุดปักหมุดได้ด้วย
ปักแล้วพี่ปักแล้ว
ปักหมุด ปักตะไคร้ดีกว่า ปักตะไคร้ดีกว่า
โอเคโอเค
โอเคจ้ะโอเค
ไป ไหนจะเกี่ยวนาไหนนี่
อะไรพี่ หนูอยากเกี่ยวไล่ฝั่งนี้แล้วเพราะว่ามัน มัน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 วิ่งใหญ่ดี ฮัลโหลแม่จ๊ะ โอเค
ดีนะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน
จ้ะ ไม่ใช่ค่ะ โอเค จ้ะจ้ะ พี่พูดว่าอะไรเมื่อกี้
ไม่วันนี้อากาศมันไม่ค่อยร้อนดิ
ไม่พูดว่ามันไม่ค่อยร้อนแล้วแต่ว่าตอนนี้เพิ่ง สี่โมงครึ่งอยู่เลย แต่ถ้าเกิดว่า เที่ยงนี้ว่ามันต้องร้อนกว่านี้แน่เลย
แต่เมื่อวานนี่อู้ร้อน
อืม
เดี๋ยวนี้ได้ชมฝีมือสาวนุ่นแน่นอนครับ <laughs> นี่แต่ฝั่งนี้นี่เหมือนจะสุกแล้วเนี่ยนี่นี่นะ
ใช่นุ๊กก็ฟังนี้มันก็เกี่ยว
อู้ ระวังงูนะ
ใช่ไหม
เป็นไรอีกแล้วนั่น
นวดแทน แน่เลย
โอ้ย ติดคออีกแล้วมั้งนั่น
นี่นี่มีน้ำด้วย
เอาบิงนี่
เฮ้ย
อู้มีน้ำตัวนี่ ดู
ตรงข้างๆมันเป็นโพรง
ฮะ
ข้างๆตรงนั้นเป็น
ข้างๆเป็นคลองเหรอ
จ้ะ
อืม
พี่จะเดินไปทางที่ของของนนหรือเปล่า ไปทางนี้
นู่นไปทางนู้น จักรภพนี่ไปริ้วๆเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับพาเดินตากแดดครับ <laughs> เราเดินมาไกลมากครับนู่น ประมาณห้าร้อยเมตรอะ จักรภพครับ เร่งเครื่องเบาๆเอง ติดคออีกแล้ว โอ้งานนี้สาวนุ่นจะขับได้ไหมเนี่ย เอ๊ะพูดถึงข้าวมันบางๆนะมันไม่น่าติดนะ ติดอีกแล้ว มันจะขับได้ไหมเนี่ยมันติดอีกแล้วเนี่ย
ง่วงก็
ฮะ
คงได้แหละพี่
ได้ใช่ไหมแก้ไขได้ใช่ไหม
โอ้ยหนูแก้ไขไม่ได้
<laughs>
<laughs>
ได้สิ เอ๊ะ ข้าวมันก็ไม่ได้หนาอะไรนะ โอ้นี่ข้างๆเป็นคลอง เพิ่งจะลอกเสร็จต้นนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
คลองนี่นะ อืม ถ้ามันติดบ่อยอย่างนี้นะน่าจะต้องขยายคอเนาะ ใช่ไหม หรือเป็นกับข้าวเปียก อืมเนี่ยข้าวมันยังเขียวอยู่เลย แต่ก็ไม่น่าติดนะข้าวมันเป็นซางเล็กๆเองไม่ใช่ซางใหญ่
แม่ไหนอ่ะ แม่
นี่ต้องคายก่อน
ของแกพี่มือซื้อยัง
วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่สิบหกเองพี่
สิบหก
ค่ะ
บอกหวยหน่อยสิ
ไม่หรอ ทั้งไม่ใช่เจ้าแม่แต่ว่าวันนี้ต้องมีแปดแน่ๆเลย
แปด แปดสอง
ไม่รู้ รู้แต่ว่าวันนี้ต้องมีแปดแน่
วันนี้วันที่สิบหก
ใช่จ้ะ
แป๊บเดียวเอง ซื้อลอตเตอรี่ยัง
ซื้อแล้ว
ถูกแน่นอนงวดนี้
ถูกกินใช่ไหมพี่
<laughs>
นี่นั่นที่บอกมีลอตเตอรี่อันหนึ่งเนี่ยที่ว่า
อะไร
ซื้อแล้วมันถูกแน่นอน ลอตเตอรี่ที่มันใส่พานรถไถอะพี่ที่มันใส่กับรถไถปั่นนานอะพี่จริงๆใช่ลอตเตอรี่
อ๋อซื้อมาปั่นนา แปวแววแวว
ประโยชน์เลยนะพี่จะบอก
อันนั้นก็เรียกโลตารี่ ไม่ใช่ลอตเตอรี่ มีมุกมีมุก เล่น TikTok ยังวันนี้
จ๊ะ
วันนี้เล่น TikTok ยัง
วันนี้วันนี้ยังไม่ไล่ TikTok ยังไม่เล่น TikTok เลยค่ะ
นี่
พี่จะให้หนูไล่ใช่ไหม
โอ้ยังไม่หมดอีกพี่น้องเต็มเลยนะ ยับเลย ต้องขยายปากมากนี่รุ่นนี้ ตัวนี้นี่ปากประมาณสองเมตรแปดนะ สองเมตรแปด นนท์รู้ไหมทำไมมันติดเนี่ย ฮะ ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ใส่แมส แมวแมวแมว <laughs> ไม่ใช่โควิดนะ <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว เสียเวลาครับ ดีที่ที่เขาทำที่เปิดปากให้ตรงนั้น แต่ก็น่าจะทำทุกรุ่นแหละตรงนั้น
แม่ได้มาไม่เคยเลย นะแม่นั่นไม่ใช่เจ้าแม่ได้ติดตัวพี่อย่างแล้วพี่ต้องนะพี่ก็เรียนได้กี่โมง
โอ้ น่าจะติดไอ้เถาวัลย์นี่หรือเปล่า เอ นี่ครับ
ไม่ใช่
ไป คลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะรอดไหมครับรอดมากเลยพี่มันตก ยกสี่ลูกนะคะ
สวัสดีครับผม
แม่ได้เท่าไหร่ครับ อ๋อค่ะ สวัสดีนะคะคนดูสองร้อยคนเจ็ดร้อยคนนะครับ น้ำมันเขาเรียนกัน วัดเป็นของ ลงกับไข่ขาเราต้องไว้ไว้ออกมาเลย ครับ เกิดครับนะคะ ไม่ได้ ว่าเกิดนะครับที่รถ ไหนครับ
เดี๋ยวน้องนุ่นรอเกี่ยวบิ้งใหญ่ครับ
สวัสดีนะคะ
อันนี้ไลฟ์สด TikTok
สามารถที่เราจะต้องไปได้ คนนี้ก็อยู่บน มีหนูไหมไม่มีหนูด้วย นี่นี่นี่เขาขายแล้วเขาขายแล้ว แม่รู้ไหมรู้ไหม นะครับโอเคค่ะร้านแรกเรียก ได้แน่นะคะ ถ้าเขาได้
สังเกตมือซ้ายก็จะขยับ control ตลอดนะครับ
ไม่แม่ของแม่ก็ก็เป็นทางที่เราได้ ว้าว
ปลาปลา <laughs>
ไปก่อน ก็ได้ไง
ปลา ปลา
ฮะ
ลงไปจับไหม
น้ำพี่พี่ น้ำของเกียว
อ้าว
เป็นไรอีก ติดคออีกแล้ววันนี้ติดคอบ่อยมากเลย
สวยแล้วติดอะไร ติดตู้ เอาตายเลย อืม
แจก่อน
ฮะ
เอากุญแจในล่างมาครับ
เออ ติดตู้ครับ
ไม่เร่งเครื่องด้วย
มา นะคะ ได้ไอ้กำลังไปกับพ่อเขา รถเกี่ยวใครรถเกี่ยว เกี่ยวใคร
มีกุญแจอยู่
รถเกี่ยวใครน่าจะเราไม่อยู่วันนี้รถเกี่ยวแม่
ได้เครื่องเบาไปหน่อยหรือเปล่า
แต่แต่ว่ามันแก้ไป จะพอ
ไม่รู้ครับต้องแก้ตรงไหน
แก้ว โอ้ย
ต้องปลดอะไร
ครับ
มันต้องปลดเหรอ
เดี๋ยวลองดึงสายพานดูก่อนครับ
อ๋อดึงสายพานสายพานมันหย่อนเหรอ อ้าว
อ้าว
ดับ
พ่อจะเด่นยังวะ
คามือ เออได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้เร่งเครื่องด้วยเมื่อกี้นี่
เออ ไปต่อครับโอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับ